สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปนี้มาพบกับครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็จะพานักเรียน ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านบ้างนะคะ เป็นการอ่านที่สั้นๆง่ายๆ จะเป็นความรู้เกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวนักเรียน ไปลองชมกันเลยค่ะ เรื่องที่ครูเปิ้ลจะมาอ่านในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า กอไผ่ใบหนา เดี๋ยวครูเปิ้ลจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อน หนึ่งรอบนะคะ
เรื่อง กอไผ่ใบหนา กอไผ่ใบหนา มีหน่อไม้ ออกมาจากกอไผ่ มากมาย เป็นอาหารให้ หมูป่า หมีตัวใหญ่ หมาป่า และหนูตัวเล็ก ได้กินหน่อไม้ และใบไผ่ อย่างพอใจ ได้อาศัย ร่มเงา ของกอไผ่ใบหนา เป็นที่หลบแดด หลบฝน อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข ไม่มีผู้ใดเกเร ครูเปิ้ลอ่านให้นักเรียนฟังไปแล้ว ต่อไป นักเรียนอ่านตามครูเปิ้ลนะคะ เรื่อง กอไผ่ใบหนา กอไผ่ใบหนา มีหน่อไม้ ออกมาจากกอไผ่ มากมาย เป็นอาหารให้ หมูป่า หมีตัวใหญ่ หมาป่า และหนูตัวเล็ก ได้กินหน่อไม้ และใบไผ่ อย่างพอใจ ได้อาศัย ร่มเงา ของกอไผ่ใบหนา เป็นที่หลบแดด หลบฝน อยู่ด้วยกัน อย่างมีความสุข ไม่มีผู้ใดเกเร
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอที่จะอ่านตามครูเปิ้ลได้ไหมเอ่ย สำหรับเรื่องนี้นะคะ กอไผ่ใบหนา ก็เป็นเรื่องราวประโยชน์ความสำคัญเกี่ยวกับสัตว์และแหล่งที่อยู่อาศัย ที่จะต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครูเปิ้ลนะคะ ก็อยากให้นักเรียนรู้จักการแบ่งปัน ไม่เกเร และที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้านะคะครูเปิ้ลก็จะมีอะไรสนุกๆมาให้นักเรียนได้รับชมกันอีก ติดตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย